วัดเทพธิดารามเอง
นะครับเราอยู่ด้านโน้นเราบอกว่า
นะครับได้ ดำเนินกิจกรรมนี้
ผมยกมือบอกยังไม่หมดแต่ยังมีนะยังมีเยอะนะยังมีเยอะนะโครงการดีๆอาหารฟรีตรงนี้นะครับจากสถานีตำรวจ
ซึ่งก็เป็นพระดำริของ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชในการที่จะให้จัดตั้งโรงทาน สงเคราะห์พี่น้องประชาชนในสภาวะที่
นะครับทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้เราอยู่ในสถานีช่วงสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์
เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
นะครับ
การดำเนินการในวันนี้นอกจากจะดำเนินการโดยวัดเทพธิดารามแล้วก็ยังมีทาง
รับมอบนโยบายดีๆจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ผู้บัญชาการนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะ
ผู้
ท่านมามอบสิ่งดีๆให้
ตำรวจนะครับทางตำรวจซึ่งก็
นะมอบสิ่งดีๆให้ ขอบคุณประธานขอบคุณอบต
เป็น ท่านผู้บัญชาผู้บัญชาการนะครับ
รักเกษตรด้วยนะพี่ปุ้ยจ๋าขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับเมื่อเมื่อสักครู่มา
แล้วก็ข้าราชการตำรวจพี่น้องประชาชนนะ
มามอบด้วยนะครับดูแลด้านนอกทีมงานด้านที่คนเยอะไหม
ที่มีเป็นจิตอาสา ก็มาช่วยกันทำกิจกรรมเหล่านี้
ยังมีขอบคุณครับ
ถ้าเรามองสภาพทั่วไปในวันนี้นะครับ
ขอบคุณจ้าขอบคุณพี่ปุ้ยด้วยนะครับอบตโรงเรียนรักเกษตรจ้ามีที่ไหนเรียกใช้ได้ตลอดเวลา
การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยวัดวาอารามเนี่ยนะครับโดยการจัดตั้งโรงทานเนี่ย
นะสำหรับพี่ปุ้ยขอบคุณอย่างยิ่งเลย
จะเป็นสิ่งที่มีคุณประโยชน์และทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถ
จ้าเชิญเลยจ้าพี่จ๋าจ๋าด้านนี้เลยด้านนี้ด้านนี้จ้ารับข้าวกล่องอาหารได้เลย
มีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาวะที่
นะ
เกิดวิกฤตการณ์เกิด
ขอสองชุดเลยให้สองชุดเลยพี่สาวบอกว่า
การแพร่ระบาดขึ้น เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับ
มีรับด้วยใช่ไหม ให้สองชุดเลยจ้ะ
เมื่อผ่านสถานการณ์แบบนี้ไป
นะพี่สาว นะครับพี่สาวบอกขอสองชุดเลยขอบคุณที่ท่านเทศบาล
พี่น้องประชาชนก็ได้จะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติ
นะครับรับแตงโมด้วยจ้ะพี่สาวจ๋ารับแตงโมด้วยรับน้ำดื่มด้วยจ้ะพี่สาวจ๋า
และเมื่อนั้นเนี่ยวัดก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
นะพี่สาวจ๋ารับด้วยรับด้วยรับด้วยจ้ะตัวเล็กจ้ะตัวเล็กมานี่เลยจ้ะ
วัดก็จะกลับกลายมาเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนในทุกๆเรื่อง
คุณแม่หรือคุณยายก็คือคุณยายคุณย่าแม่นะไม่ใช่คุณแม่นะคนนี้ไม่ใช่คุณแม่นะเป็นคุณยายคุณย่านะครับนำคุณหลานมานะคุณหลานมาเลย
ที่ จะต้องปรับตัวนะครับ ให้เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน ในสภาวะที่เราเรียกว่า New Normal ในอนาคตต่อไปวัดอาจจะต้องเปิดวัดนะครับให้มาจัดกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็มีการ
เชิญเชิญจ้ะ เชิญครับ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  เชิญครับพี่สาวจ๋า
ดำเนินกิจกรรมในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
อืมหาลูกสาวด้วยนะลูกสาวน่ารักน่ารักลูกสาวจ๋าเชิญจ้าลูกสาวจ๋าคุณแม่ด้วยคุณแม่จ๋านะครับคุณแม่ย่านั่งรับแตงโมด้วยนะ
ให้มากยิ่งขึ้น อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องว่า วันนี้เมื่อมารับอาหารไปทานแล้ว ก็ขอให้ทานอย่างอิ่มหนำสำราญ
รับแตงโมด้วยคุณแม่จ๋า
ให้คิดว่าอาหารที่ได้จากวัดเป็นอาหารที่เป็น
น้ำดื่มน้ำหวานนะครับมีน้ำหวานนะครับน้ำเปล่าด้วยนะครับ
วัตถุที่เป็นมงคล ทานแล้วจะทำให้สุขภาพแข็งแรงสามารถป้องกันโรคนะครับเมื่อ
เชิญเลยจ้ะ ด้านนอกหมดหรือยังด้านนอกจ้ะด้านนอกนะครับโครงการดีๆนะโครงการดีๆอาหารฟรีจากสำนักงานตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาลหกสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์นะครับเราต้องกราบขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีแต่ละ
จิตใจเข้มแข็ง นะครับ ร่างกายก็จะแข็งแรงไปด้วยกำลังใจที่จะต่อสู้ วิกฤต การแพร่ระบาดเหล่านี้ ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ฝากขอบพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับท่าน
ท่านนะครับที่ให้ความกรุณานะครับช่วยเหลือนะครับนำอาหารต่างๆนะครับประธานกตตร
ผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับ แล้วก็ทางท่านตำรวจนะครับ ที่ ท่านจิตอาสาแล้วก็เขตพื้นที่เขตสำนักงานเขตนะครับ
นะครับ ของสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์พร้อมทีมงานเลยวัดเทพธิดาราม
ที่มาให้ความร่วมมือในวันนี้ ก็ขอบุญกุศลที่เกิด
นะครับ พระคุณเจ้าทุกรูปนะพระคุณเจ้าทุกรูปนะขอบคุณจิตอาสา
ขึ้นในวันนี้นะครับ จงเป็นสิ่งที่เป็นมงคล กลับไปให้กับชีวิตของ
นะจิตอาสาทุกท่านเลยนะเจ้าที่ตำรวจ
พวกท่านเราเราพวกท่านทุกท่านนะครับ ต่อจากนี้ก็ก็ขอให้พบแต่ความดีปราศจากความทุกข์ครับกราบขอบพระคุณสูงครับ
นะครับเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์ทุกหน้าที่นะทุกหน้าที่ฝ่าย
สวัสดีครับ ผมพลตำรวจ ตรีเมธีรักพันธ์นะครับผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ทางเจ้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาลหกนะครับ ได้ร่วม แรงร่วมใจกับทางสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์นะครับแล้วก็ทางวัดเทพธิดานะครับ แล้วก็ คณะกตลของสน.สำราญราษฎร์รวมตลอดจน พ่อค้าแม่ค้าผู้มีจิตศรัทธานะครับก็ได้นำอาหารนะครับข้าวกล่องนะครับและน้ำดื่มแล้วก็ผลไม้นะครับสืบเนื่องจากในช่วงที่มีการแพร่ระบาด covid-19 เนี่ยที่ที่ติดต่อมาเป็นระยะเวลาสองเดือนเศษนี่นะครับ ทางท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับท่านเป็น ผู้บัญชาการตำรวจนครเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็มีความห่วงใยในความมีอยู่ของพ่อแม่พี่น้องนะครับอาจจะมีผลกระทบเนื่องจากว่าบางอาชีพนะครับอาจจะไม่ได้สามารถประกอบกิจการงานได้นะครับจึงดำริให้มีการจัดทำโครงการรับอาหารฟรีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยมอบหมายให้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลและก็ทางบกนครบาลหกนะครับกับสถานีทั้งแปดสถานีเนี่ยหมุนเวียนนะครับจัด ข้าวแล้วก็อาหารเครื่องดื่มเนี่ยให้กับประชาชนสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นได้รับการร่วมมือจากทางสน.สำราญราษฎร์แล้วก็ทาง พ่อค้าประชาชนโดยเฉพาะกตลของสน.สำราญราษฎร์นะครับแล้วก็ ท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านวัดเทพธิดาที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ยังนำแตงโมนะครับหวานๆนะครับมาแจกให้กับชาวบ้านได้ได้รับประทานอีกจำนวนมากนะครับก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากกับชาวบ้านไว้ก็คือ กรณีที่เข้ามา รับนะครับก็ขอให้ ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับในการปฏิบัติตามข้อกำหนดเช่นนะครับขอให้มี หน้ากากอนามัยใส่มานะครับแล้วก็ถึงจุดที่มีเจ้าที่ของวัดตรวจอุณหภูมินะครับแล้วก็เจลล้างมือแล้วก็การจัดระยะห่างนะครับหรือที่เราเรียกว่า social distancing นะครับให้ให้เหมาะสมนะครับซึ่งทางราชการก็กำหนดไว้ซึ่งก็ ทางตำรวจก็ดีทางสำนักงานเขตก็ดีนะครับได้ร่วมมือกันนะครับในการที่จัดระเบียบดังกล่าวเนี่ยให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ โครงการดังกล่าวนี้เรายังคงดำเนินการต่อนะครับไปจนจนฝ่าเนี่ย การแพร่ระบาดโควิดจะทุเลาหรือหมดสิ้นไปนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ก็วันนี้รู้สึกว่า
คุณถือกันเลยจ้ะรับน้ำดื่มเลยนะเจ้าที่จิตอาสาทุกท่านนะครับ
มีความดีใจและภูมิใจมากที่ได้มาร่วมงานกับ
รับน้ำดื่มดีๆเลยนะน้ำดื่มนะกาแฟโอวัลตินชาเย็นต่างๆนะเจ้าที่จิตอาสาทุกท่านนะครับคุณพี่ครับท่านที่มาร่วมงานโน่น
วัดเทพธิดาราม ท่านหลวงพ่อได้บอกว่าจะมีการ แจก อาหาร และเพื่อแบ่งปันให้กับบุคคลที่
ทางโน้นเลยนะทางผู้
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง covid-19 สิบเก้าซึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
นะครับผู้อำนวยการนะครับผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้านโน้นเลยมาให้หน่อยนะไปนำไปดูแลท่านหน่อยนะ
ก็ทางสมาคมก็ได้มีโอกาสวันนี้เพื่อที่จะมาแจก
นะครับท่าน
ข้าวกล่อง
วรงค์นะครับทรงอารมณ์นะท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
รวมทั้งของหวานมาให้กับ พี่น้องต่างๆนะฮะซึ่งที่ได้มีปัญหา
นะครับท่านให้เกียรติเดินทางเข้ามานะครับเรามีน้ำดื่มดีๆนะครับคุณน้องจ๋า
ช่วงที่ covid-19 เกิดขึ้น การมาร่วมแบ่งปันวันนี้ก็ทำให้เรามีความรู้สึกดีใจและพอใจในการให้
คุณน้องน้ำดื่มไปทางโน้นนะลูกทางโน้นหน่อยนะ ด้านโน้นนะลูก ด้านโน้นนะ ด้านในด้านในด้านในดูแลท่านหน่อย
เพราะความสุขที่เรามีจากการให้นั้น
นะครับด้านนะครับ ที่ยืนตรงนั้นนะครับที่ยืนตรงนั้นเลยนะครับ
ไม่มีความสุขใดๆทั้งสิ้นนะฮะซึ่งที่วันนี้
นะครับ
เราก็ได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่า
ก็น่าจะเป็นนะครับผู้อำนวยการกลุ่มการศึกษาปริยธรรมแผนก
มีความยินดีแล้วก็ภูมิใจในเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้
ธรรมบาลีและนะครับผู้อำนวยการกลุ่มบริการทรัพยากร
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเคเยาวราชวันนี้มาที่วัดเทพธิดารามก็พระคุณเจ้า ช่วยกันกับเจ้าที่ตำรวจแล้วก็สน.สำราญราษฎร์จิตอาสาและภาคีเครือข่ายพี่น้องที่มีใจเป็นกุศลและเป็นบุญวันนี้ก็ได้มาผมจิตอาสาเคเยาวราชก็ได้มาร่วมบุญก็มาพ่นยาฆ่าเชื้อให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มารับข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ ข้าวปรุงสุกแตงโมขนมน้ำ ที่ทางวัด ราชดารามเนี่ยเป็นคน จัดหาแล้วก็รวมกันกับทางสน.สำราญราษฎร์เจ้าที่ตำรวจและจิตอาสาช่วยร่วมมือกัน เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ถึงมือพี่น้องประชาชน เต็มที่นะครับก็กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าแล้วก็เจ้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าที่จิตอาสาทั้งหมดทั้งพี่ๆน้องจิตอาสา ทางเขต นะครับแล้วก็ พี่น้องที่มาร่วมบุญกันวันนี้เยอะมากแล้วก็คนที่มารับข้าวสารอาหารแห้งจากรอบบริเวณวัดแล้วก็อยู่แถวสนามหลวง แถวป้อมปราบตูพ่ายก็มารับของกันเยอะมากก็กราบขอบคุณพระคุณเจ้าผมเคเยาวราชก็เป็นสะพานบุญข้าวสารอาหารแห้งก็ถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็กับข้าวกราบขอบคุณครับวันนี้ได้ร่วมบุญกับพระคุณเจ้าสาธุสาธุบุญกุศลที่ได้มาขอแบ่งให้กับพ่อแม่พี่น้องให้จิตอาสาทั่วประเทศให้ตำรวจทหารแล้วก็พี่น้องที่ตอนนี้กำลังสู้กับโควิดอยู่นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอเติมใจให้กับพี่น้องทุกคนครับ
ครับทุกท่านครับวันนี้ก็ดีใจครับวัดเทพธิดา ร่วมกับ จิตอาสาจากสถานีตำรวจและพี่น้องสาธุชน ได้นำสิ่งของเป็นอาหารสดนะครับที่ปรุงสำเร็จแล้วมาแจกจ่ายพี่น้องที่ประสบกับภัย โควิด และก็ต้องขอชื่นชมว่าท่านเหล่านี้มีจิตใจงดงามนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือพี่น้องของเราที่ตกทุกข์ได้ยาก ยามหากินฝืดเคือง และขณะเดียวกันก็ต้อง ให้กำลังใจครับสำหรับพี่น้องที่กำลังประสบปัญหาอยู่ว่าเราต้องสู้ร่วมกันครับ คนทั่วไปก็ก็มองเห็นอยู่ว่าบรรยากาศ ว่าถ้าทำมาหากินมันฝืดเคืองเราก็ต้องแบ่งปันกันอย่างในวันนี้ได้เห็นและประทับใจมาก ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตว่าขอบคุณบรรดาท่านผู้มีจิตใจงดงามทั้งหลายเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันพี่น้องของเรา และก็ขอให้กำลังใจกับพี่น้องที่ต้องต่อสู้กับสถานการณ์นี้อีกสักพักจะดีขึ้นนะครับขอให้กำลังใจสู้ๆกันนะครับ
ค่ะ อมรรัตน์สิงห์สิรินะคะ จากบริษัททัวริงอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดเทพธิดารามวรวิหารนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะ เราทำกันมาแล้วทั้งหมดวันนี้รวม สี่ ครั้งแล้วนะคะ ที่เรามีการ แจกจ่ายอาหารนะคะ เครื่องใช้อุปโภคบริโภคนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ กรมของพระพุทธศาสนานะคะ พี่ๆชาวจิตอาสาที่มาร่วมแจก อาหารแห้งกันนะคะ วันนี้มีทั้งมีทั้งข้าวผัดนะคะ มีทั้งอาหารอิสลามนะคะ มีทั้งแตงโม มีทั้งเครื่องดื่มนะคะ เราเริ่มแจกกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าๆนะคะ ก็เป็นอันว่าภารกิจของเราเรียบร้อย ห้าร้อย กว่าชุดนะคะ ที่เราได้แจกวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆที่มาร่วมงานนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้ด้วยดีนะคะ อยู่บ้านลดเชื้อเพื่อชาติค่ะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ